อืม เฮ้ย แตก
เป็นถอยถอยถอย
ไปใส่หน่อยไปใส่หน่อย น่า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 บ้านเพิ่นเด้อบ้าน เข้าบ้านเข้าบ้านแล้ว
ไปหาไอ้ชื่นอยู่ข้างในเฮี้ยนนั่นแหม
สวัสดีตอนเช้านะครับผม วันนี้จะ
วันใช่บาท
บัวบานใส่บาตรนะครับ นู่นบานไปแล้ว
เที่ยวเนาะ
ไอ้
ใส่บาทยังเต้น
อ่ะมีความสุขอยู่นะฝากถึงจะมาเต้นอีก
เออใส่บาทยังเต้น
เป็นยังไง
มา มาลงมาลงมาขอเลยลูก
ลำบากเนาะ แต่ละทีนะรับพรนะรับพรนะ อภิวาทนาสีลิส
เนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวโนสุขังภาลัง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เข้าบ้านแล้วนะครับ
ไม่ได้มา
บาน
มา
ไปไปไป
มาดิมามามา
เอาดู
มา มาดิมามามา มา
บัวบาน
มา มาดิมาเร็ว มา คนเก่งเร็ว
บัวบานมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มา มาดิมามามา
เหมือนจะเชื่อฟังนะไปใส่น่ะนะ
มา ขี้ดื้อเฮ้ย ให้เบรกไม่ขอบ
บานมาเร็ว นี่ละคณะออกจากคอกไว้สิละ
เตะกูหามึง ไปขอไปได้นั่นไป
บัวบานทำมาคอกแล้ว
มาเลยมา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  คนเก่งแล้วนี่เร็ว เร็วเร็ว ไปหุ่นไม่ได้ของแหม
สิเขาคอกบ่หรอบัดนี้
อย่าเหลือแห้งลูกขอลอง เราถือข้อเด้อ
บัวบาน เขาคอกแล้วเขาคอกแล้ว
เป็นเสียอะไรเอาอะไรดึงเขาห้องวะ
มาบ่
โอ้
บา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 บ่
เฮ้ย
บัวบานมาลูก อืมแข่งกับปลาโดดสนกล้วย ย่านบ่ตูมบ่นี่
เฮ้ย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 
อ่าน่าน่าระวังเด้อบ่ตูม
เอาไปกินนะเฮ้ย ไป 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 ไป
อืม เฮ้ย แตก
เป็นถอยถอยถอย
ไปใส่น่ะไปใส่น่ะ
ไปมามามา
น่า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 บ้านเพิ่นเด้อบ้าน เข้าบ้านเข้าบ้านแล้ว
ไปเลยในหอกมี
เฮ็ดหยังเนาะบัดนี้เนาะ
เฮ้ย คุณแม่คุณแม่แค่บ้านแล้วมึงจะดึงถีบเหรอฮะ
นอนเข้าไปโลดนอนเกียกเข้าไป สิเข้าบ่บ้านเลย อ่าบ่เข้าดอกนอนเล่นอยู่นี่ดีกว่า สบายใจจัง บ้านบอก
ไป เขาไปได้นั่นไหม
บ้านเขาคอกแล้วเขาคอก ปล่อยเขาเหมือนเขาเป็นอิสระนะครับ
เฮ้ยไปเลยเฮ้ย
เหมือนจะเชื่อฟังนะ แต่ก็ไม่เลย ดูดูดู เสือ
เดี๋ยวเอามันเขาอันนี้กัน
อือหือ
เดี๋ยว
เสือเจ็บท้อง
ก็ทายกับบนขี้ ไปสัตว์
อ้าว
เฮ้ย เงืด เฮ้ยเขาไปทางไหนนะเดี๋ยวเขาไปข้างนอกกู ตายกูตาย ตายเลยครับผม ฝ่าบ้านได้เพี้ยน ผมมีคนสอนจับได้เพี้ยน ถอยบ้านถอย ถอย โอ้ยเนาะ ถอย จุกรู ไปฮิ ปาน ลูกพ่อ โอ้โหเตะเล่นอีกมาเนี่ยมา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 เออมาปึ๊บนอนนอนนอน มาเลยเนาะ เออจิ้มลิ้มอีกก็เขาไม่ไปมีอะไรบ้างโอ้โห โอ้ยใหญ่เป็นสร้าง ตัวเท่าช้างแล้วยัง เล่นเหมือนเด็กเลยได้ เออแล้วเองกินเองเองเล่นเองก็กินด้วยเด้อ เออ เองเล่นเสร็จเองกินด้วยเด้อถอยถอยถอย กอกลงหัวมันเลยวัว ไปเลย ไปหาไอ้ชื่นนั่นไป ถอยลูกถอย โอ้โหดินลมดินลมถอย ถอยลูกถอยเร็วถอยก่อนดินมันลมเนี่ยโอ้โหแสดงว่าดินมันไม่แน่นเลยนะครับเนี่ย มันตีมึนแล้ว เฮ้ยโอ้โห อย่าโดนหัวพ่อลูกถอยลูกถอย ถอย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 ลูก ถอย หมุนหมุนอุ้ยปุ้ยแล้วครับผม มาเนี่ยมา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  มา มาโอ้โหเนาะ เสียบมากเลยครับ โอ้โห โอ้โห เล่นเละมากเลยลูก โอ้โห เนาะ นอนกิ่งปุงปุงนี่แหละ ตายกูตาย พ่อไม่ให้เล่นเหรอลูกพ่อก็ให้เล่นอยู่นะ งึดคืองึดเที่ยวเขาบ้านยังไงดี มา <laughs> กิ่งอยู่หน้าบ้านนี่นะครับไม่ต้องไปไหน ไปหาไอ้ชื่นอยู่ข้างในเฮี้ยนนั่นแหม Nope. เฮ้ มาเร็ว โอ้โหโอ้ย หลายมาเร็วหลาย ตายตาย ไปหาชื่นไป เฮ้ย ไป เออไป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  เออนั่นแหละเออไปเลย ไปไหนก็ไปไปเลยนะไปเลย เออนั่นนะไปเลย เดี๋ยวปิดไว้ก่อน เอาช้างอยู่บ่ปิดไว้แค่นี้นี่ นะ เล่นกันไปเลยนั่นนะ เออ เมื่อย เบิ่งกันด้วยพี่น้อง คลิปต่อไป คลิปนี้บ่ไหวแล้ว